สวัสดีค่ะ พบกับ ISUZU ก้อยโปรแรงนะ ลูกค้าจะบอกว่าเรียกร้องกันเข้ามาเยอะมากๆนะคะ จนกระทั่งเซลล์ก้อยเนี่ยทนแรงต้านไม่ไหวค่ะ ต้องออกมาจัดโปรโมชั่นตัวนี้เลยนะคะ สี่ประตู หนึ่งจุดเก้า เอส พระเอกของเรานั่นเองนะคะ คือนี่เลยใส่ล้อแม็กอ่าฝากระโปรงนะคะ ใช้เงินออกรถเลยนะ สุทธิอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับรุ่นนี้ได้หล่อๆจัดทรงเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ สี่หมื่นเก้าพัน บาทค่างวดอยู่เพียงแค่งวดละ เก้าพันห้าร้อย บาท แปดสิบสี่ งวดแค่นั้นค่ะ ที่เราจะได้นี่คือฝากระโปรง ฝากระโปรงแบบนี้นะคะ พร้อมจดทะเบียนสองสีลงเล่มให้เรียบร้อยไม่ต้องกลัวคุณตำรวจกวนใจเลยนะคะสำหรับการจัดทรงคันนี้ที่มาพร้อมกับแพ็กเกจคือ คันนี้จะโหลดให้ที่หน้าสองนิ้ว ด้านหลังตัวนี้โหลดอยู่ที่สี่นิ้วนะคะ ก็คือเรามีการดัดแหนบด้วยนั่นเองนะคะคันนี้แต่ถ้าเกิดลูกค้าไม่อยากได้เตี้ยแบบนี้ก็แจ้งได้นะ สำหรับกระบะ liner นะคะรถซิ่งลูกอ่าเขาเรียกว่าอะไรวัยรุ่นซิ่งนะคะ จะไม่ชอบ liner กัน ก็ ไม่มีให้ แต่ถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนอยากได้กระบะ liner แจ้งก็ได้เลยนะคะ ใส่ให้ได้นะคะ แต่คันนี้บอกเลยว่าเป็นสายซิ่งตัวจริงนะคะ สำหรับภายในนะคะ คนที่ยังไม่เคยเห็นมาดูกันเลยค่ะ ข้างในของเราก็จะมีวิทยุให้นะคะ ซึ่งสามารถเสียบ ยู เอส บี และ เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ เบาะเป็นเบาะผ้าแบบนี้เลยนะคะทำให้เราไม่ต้องร้อนก้นนะเวลามานั่งนะคะจอดรถตากแดดนี่เลยเรามีตัวนี้ให้ด้วย ฟิล์ม ฟิล์มของเราเป็นของไฮคูอย่างดีนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้สองแบบคือเขียวใสแบบนี้นะคะรถซิ่งๆหรือจะเป็นสีดำถ้าเกิดว่าเป็นสีดำเนี่ยเราจะให้เป็นไฮคูเซรามิกเลยสำหรับด้านหลังนะคะ ก็กว้างไม่แพ้กันเลยนะคะ นี่ค่ะขึ้นได้ง่ายดายด้วยนะคะ นี่จะบอกว่าเราสามารถพับเบาะ อ่าพับเบาะได้นะคะจะ บอกเลยว่าเป็นสายซิ่งตัวจริงนะคะสำหรับนะใครที่สนใจสามารถโทรหาก้อยได้ค่ะ ที่เบอร์โทรหรือ add LINE มานะคะ ศูนย์หกหนึ่ง หกเจ็ดแปด แปดแปดเก้าเก้า นั่นเองนะคะ โปรโมชั่นคันนี้ออกรถเพียง สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ค่างวด เก้าพั พันห้าร้อย บาทเท่านั้น ยังไม่หมดแค่นี้ค่ะสำหรับโปรโมชั่นของเดือน เก้า นะคะ ลูกค้าจองรถเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทรับไปเลยค่ะ ยันหลวงพ่อรวยของดีประจำจังหวัดอยุธยาของเรานะคะ ลูกค้านะคะอยากให้ก้อยจัดโปรโมชั่นรถรุ่นไหนนะคะ แจ้งก็มาได้เลยค่ะ จัดโปรโมชั่นซิ่งซิ่งแบบนี้ให้จุใจแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ